สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้านะอาบัสสุขุนบัสสุขูสุคนบัสสุหม่องสุบอนเนาะพบพอกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง
ดูกล้องหน้ามาเลย สบายดี
ตอนนี้กสิเขาในเมือง
แม่นสิเข้าในเมืองพี่น้อง
น้องเดือนน้องเดือนสบายดีป่ะลูกดูลูก
สบายดีแล้ว
ไปปลาลงผักที่ตามเสียงน้องด้วยแล้วขอพาผู้หลวงนะ
<laughs> ก็เลยเขาในเมืองพี่น้อง
จ้าสบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุงทุกท่านทุกคนเนาะ
สบายดีพ่อลุงแม่ป้าบ่ได้สะดวก
ตอนนี้ก็เฮาก็สิเข้าในเมือง
เข้าในเมืองพี่น้อง
เพราะว่าก็ ก่อนอื่นเบิดก็ขอบพระคุณแม่ทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะหรือว่า USA นั่นแหละ เพิ่นฝากเงินมาให้ฝากเงินมาให้ซับวินาพอได้ซื้อขนมให้ลูกกินพอได้ซื้อบัตรเติมเงินเนาะ แล้วก็ฝากมาให้สาวมวยพอได้ ซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็
ก็ขอขอบ ใจละลายๆเด้อ
พอได้ซื้อของบำรุงท้อง บำรุงลูกในท้องค่ะเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาก็สิเข้าในเมืองสิไปนำกันแหละแล้วก็
ไปนำกัน
แล้วก็มีอีกเวียกหนึง เพิ่นสิไปงานแจกพี่น้องเอ้ยก็แจกพ่อปู่สาวมวย ปะถาบาบุญเพ่งหั่นแหละอยู่ปักซองพุ่นแหละกระทางผ่านเฮาหั่นแหละ แล้วก็เฮาสิไปเอาเงินแล้วก็เลยเมื่อเวียกเลยเนาะพี่น้อง พุ่นแหละไปพ้อกันตะหนาพุ่นแหละ อันนี้ก็คือทางไปของเฮาเนาะ กำลังขี่รถเข้าในเมือง ทางเขาในเมืองพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้แหละ ทางบ่ค่อยดีเนาะ
ประมาณสิบกิโลจากที่ฮอด
อืม อันนี้ก็คือว่ามันแดดเนาะมันแห้งแน่แหละ ถ้าฝนตกใหม่ๆเนาะไปลำบาก มันทางเปื้อน อันนี้คือว่าทางมันไคแน่แล้ว ว่ามันแดดคนก็เที่ยวได้หลายมื้อเลย พี่น้องเอ้ย อัดสาม หัวขับรถ
สบายดีอีกเทื่อหนึงเด้อ
ขับรถไปแล้วนะไม่ต้องสบายดีดอกเสียว <laughs> ทางเดือนสบายดีป่ะลูกอีกรอบ สบายดีป่ะลูกนะลูก
แต่ไปที่ปลาลูกผักที่ตาจังนางเดือนนะเด้อขอพาผู้หลวงนะ
<laughs> ลูกสาว โอ้ยพี่น้องเอ้ย โหลดอันบ่าวควันอยู่ทางหลังมอเตอร์ไซค์นะเนาะที่เปิดขี่น้ำล้างเฮานะ คันสีฟ้าผ่านะ สาวควันกับเมียกับป้ามวย มานำล้างเฮา พี่น้องเอ้ยทางแคบแคบ ทั้งแคบทั้งเปื้อน
อย่ายืนลูก
บ่บ่บ่ยืนนะลูก บ่เท่าควันกับ ป้ามวยขับรถไปก่อนเลย โอ้รถไทยทางหน้านะพี่น้องเอ้ยรถใหญ่ตัน โอ้บ่แซงบ่แซงนะอันตราย แต่เพิ่นไปวิทย์ก่อนอดเอาบ่ไกลดอก คอยไปเอา แง่พี่น้องเอ้ย <laughs> ทางจำเป็น ไกลชอนในเมืองแล้วพี่น้อง โอ้ยหนทาง ไปได้น้องเดือน เจ็บก้นบ่ ฮอดในเมืองแล้วพี่น้อง ฮอดในเมืองแล้ว
ขี่รถประมาณสามสิบนาทีเนาะ
แม่น ในเมืองกับทางดำเนาะ แล้วรถก็ง่ายแน่ <laughs> บ่คือบ้านนอกเฮา ก็ใกล้สิฮอดแล้วแหละพี่น้อง ไปถามมันแม่เฒ่าเจ้เพิ่นว่าไปเอาอยู่ธนาคารน่ะมันยากเพิ่นว่า เฮาก็สิไปเอาอยู่ทางนอกเนาะเขาห้องเอียงวะ แบบว่าธนาคารปิดนะคะก็บ่ปิดนะนะพี่น้องมันก็เอาสะดวกกว่ากันเพิ่นว่าบ่ต้องยุ่งยากหลายอย่าง ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะสวัสดีพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดเลย
จะยืนว่า
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็ เอา ใบสลิปไปยื่นได้เรียบร้อยเนาะกับบัตรประชาชนแล้วก็ เพิ่นให้เฮานั่งรอจักคราวเพิ่นว่า เฮาก็รอซะก่อนบ่าวบุญเพ็งก็นั่งท่า ก็ท่าลุ้นเบิ่งเนาะว่าสิได้เท่าใด บ่าวบุญเพ็งกำลังไปรับเอาเงิน เพิ่นบ่เคยนับเงินหลายพี่น้องตื่นเต้นแหน่จักหน่อย
โดย แม่น เออเอื้อยน้องเอาโทรศัพท์เอาเงินก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อ มาเอาเงินมาเอาเงินอยู่ปากซอง อ่าโอเคโอเคเอื้อย โดยโดยเอื้อย
ปะ เงินน้อยนะ พอแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีป่านาอาวัสกุทุกคนเนาะ
กราบสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อลูกแม่ป้า พี่ป้านาอาสุขุสุคนพ่อแม่
มาหอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาเงินมาเรียบร้อยเลย ป้ามวยกะเกิดอุบัติเหตุน้อยหนึ่งพี่น้อง
จักสิดีใจหรือสิเสียใจ ตอนนี้ก็ยังย่างอยู่เนาะ
ดีใจกับเสียใจ
อืม
มาถึงยางไผ่
เอามาให้สิใส่
นี่พี่น้อง
เรา
เป็นควัน
เออใส่ได้กองไผ่
เออ ถ้าเอาเป็นเงินกี่พี่น้อง ถ้าเป็นเงินบาทนั้นร้อยดอลน่ะเพิ่นว่าได้อยู่สามพันกับแปดสิบบาทเนาะ ถ้าเป็นเงินกีบนั้นได้อยู่หนึ่งล้านกับสิบพันกีบเนาะก็เลยเอาเป็นเงินกีบพี่น้อง สั่นพี่น้องเอ้ยบ่เคยได้บายอันเงินอันน่ะจักเทื่อนะ
ก็ขอขอบใจด้วยพี่น้องขอขอบใจแม่ทั้งหลาย
ขอขอบพระคุณเนาะ
ขอขอบใจ
เอาเอาเงินซะ
แม่
แม่เนาะ
ก่อนจะขอบคุณ
นับเบิง
ที่ฝากเงินมาให้
นับเบิงนับเบิง
ไม่ซื้อค่าน้ำหมองน้ำมันแล้วก็น้องน้อยในท้องว่าซั่น ทางบำรุงพญายแหงหยังก็ขอขอบใจ มาแจกข้าวพ่อปู่เนาะพี่น้อง มาก็ น้องมวยเพิ่นก็ รถชนกันพี่น้อง
ยังอยู่ต้นพันเอาเป็นว่าจะเป็นหนี้ไปหาพันเอาลบไปเลยเนาะ ไปที่พันคือคนละหาพัน โอเค เอาลบจกออกมา
ได้พูดละ เป็นอะไร
ได้ปุระ
งานหา
ได้ปุระล้านหกพี่น้อง
งานหา
ล้านหนึ่งกับหกสิบพันพี่น้อง โชว์เงินดู
มันยังใหม่
นี่พี่น้อง
มันบอกเอาเอาไป
ทางไหนเอาหัวขึ้นเนาะ สั่นพี่น้องเอ้ยบ่เคยอันได้เงินจากเถื่อ
ขอขอบใจอีกครั้ง
อ่ะอ่ะ
พี่น้อง
หนึ่งเนาะ
กระตะมันยังใส่บอก
ที่ฝากเงินมาให้ลูก
ทางโค้งเฮือนแต่แอกค่ะเด้
ได้แล้ว
บ่เคย
ยาใจ
ได้ปานนี้จักเทื่อเนาะ
ยาใจหล่นลม
กะจนสั่นจนเส้นแหละพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบพระคุณแม่ทางประเทศ ยู เอส เอ เนาะหรือว่าสหสหรัฐอเมริกา
สหรัฐเนาะ
ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเนาะให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะก็ขอบพระคุณเนาะ เอามาให้ลูกสามร้อยดอลก็ขอให้แม่ได้คืนสามร้อยล้านพุ่นเนาะพี่เนาะอันแม่โอ้ยสั่นแน่พี่น้องเอ้ย
บ่เคยพี่น้อง
บ่เคยได้จักเทื่อจนสั่นจนเส้นก็ขอบพระคุณแม่หลายๆให้แม่สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทองสาธุเนาะ
สบาย
ก็เงินนี่เฮาก็
วันนี้เราก็จะได้ครอบอันล่าเนาะวันนี้เนาะเอามาซอยเวียกเพิ่นฮะยังบ่
ยัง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  เงินนี่เฮาก็สิไปซื้อบัตรเติมเงินเนาะแล้วก็ซื้อขนมให้ลูก
กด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 
แม่เพิ่นว่าฝากมาให้ซื้อบัตรเติมเงินซื้อขนมให้ลูกแล้วก็สิซื้อน้ำมันลงนาเนาะ ก็พอได้ยาไปเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินแน่หั้นแหละ ก็ได้มาเลยก็ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเฮ็ดสิพยายามหาคลิปดีๆสิถ่ายแบบธรรมชาติที่สุดเนาะลง ให้แม่เบิ่งตลอดก็ขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อ
โอ้ยสมวยเองก็ตื่นตันหลายเนาะบ่เคยได้ว่า
ตื่นใจจนอันตื่นตันจน
ครั้งแรกได้
นอนย่างวะ
จนต้นยอนยา
เพิ่นสั่นพี่น้องเพิ่นหนาวเพิ่นจะนอนย่างเพิ่นว่า
ดีใจแห้ง
ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะเงินที่แม่พากมานี่ก็ได้เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเลยสำหรับเฮาเนาะ
แม่น
ก็มีค่าที่สุดเลยเนาะ
มีค่าที่สุดเลย ได้ซื้ออยู่ซื้อกินเฮ็ด งานเฮ็ดลงไห้ลงหน้า
พอดีถือกันยามเวียก
ได้ทุกอย่าง
แหละเนาะ
เลยเนาะ
นั่นแหละ
เออพอดี
ขอบใจเนาะที่ว่า
ถึงยามเวียกยามงานเลยเนาะ
ได้นี่ก็ถือว่าเป็นเงิน
ให้ซื้อน้ำมันรถเนาะแล้วก็
มีมีกำลังใจพร้อมเนาะในการถ่ายคลิป
บำรุงน้องน้อยก็ขอขอบใจแม่เนาะทาง
โดย
มื้อเช้านี่เพิ่นก็โทรมาก็ขอขอบมุกขอบใจ
ทางยู เอสเอ เพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็พยายามติดต่อมาเลยพี่น้องฮะก็ เมื่อเช้านี่ฮะก็ยากลูกแน่ยางก็บ่กล้าหับแบบว่าย่านแบบเป็นพวกโรคจิตหั้นนะแบบโทรโทรมาปุ๊บแล้วก็เปิดนั่นเปิดนี่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ย่านเนาะ
เพิ่นเพิ่นถือหลายเพิ่นว่า
แล้วก็เฮาก็ลองตัดสินใจหาเบิ่งก็โชคดีของเฮาเนาะแล้วก็ขอบพระคุณแม่หลายๆขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งเทื่อสองนี่แหละขอบพระคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าพุ่นเลยก็อับสบายด
เอาใช้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
ี